เอาให้ดูใกล้ๆเลย นี่ครับ นี่แหละครับคือรากจากน้ำที่เราตอนครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อพงจะมาตัดกิ่งที่พ่อพงตอนด้วยน้ำเนี่ยครับจะตัดไปปลูกแล้วนะครับพ่อพงตอนไว้สองเดือนนะครับเห็นไหมครับตอนนี้นะครับตอนนี้รากเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็รากก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยข้างบนนี่จะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาแล้วแสดงว่ารากมันแก่แล้วนะครับก็คงถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตัดเอาไปปลูกนะครับการที่เราตัดเอาไปปลูกเนี่ยนะครับ เราจะเอาไปชำไว้ถุงดำก่อนก็ได้หรือว่าจะเอาไปลงดินเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกนะครับ วิธีการตอนกิ่งด้วยน้ำนะครับ ก็ตอนไม่ยากนะครับก็คือเราแค่ มีขวดพลาสติกเปล่าแบบนี้แล้วก็น้ำเติมลงไปในขวดให้เต็มเลยนะครับแล้วก็เราก็เลือกกิ่งนะครับเลือกกิ่งไม้ที่ มันแก่หน่อยนะครับที่เป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราก็ตัดให้มันไปถึงตรงกลางนะครับ แล้วก็แบ่งซีกขึ้นนะครับผ่าขึ้นนะครับยาวขึ้นมาประมาณสองนิ้วนะครับแล้วก็เอาขวดที่เราใส่น้ำเนี่ยสวมเข้าไปแล้วก็ผูกมัดให้ติดแค่นั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวพ่อพงจะทำไว้ให้ชมท้ายคลิปนะครับวิธีการการทำนะครับเดี๋ยววันนี้พ่อพงก็จะตัดออกไปปลูกแล้วนะครับ นี่นะครับการเอารากออกครับ เอาออกง่ายๆครับ เอาออกจากขวดเนี่ยนะครับแค่เราดึงออกเนี่ยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอาให้ดูใกล้ๆเลย นี่ครับ นี่แหละครับคือรากจากน้ำที่เราตอนครับ ทีนี้พ่อพงก็จะเอาลงปลูกนะครับ จะเพาะไว้ในถุงดำก่อนครับ ดูชัดๆเลยรากสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ เราถึงจะเอาลงปลูกได้นะครับ ถ้าถ้ารากยังเป็นสีขาวอยู่แบบนี้นะครับแบบแบบปลายมันเนี่ยนะครับเราจะยังเอาออกจากขวดไม่ได้นะครับ เราต้องรอให้ดูรากมันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก่อน เราถึงจะเอาออกจากขวดนะครับแล้วก็ตัดมาจากต้นที่เราตอนไว้ครับ อันนี้เดี๋ยวพ่อพงษ์จะตอนกิ่งด้วยน้ำให้ดูนะครับ วิธีการตอนนะครับ เราเลือกกิ่งแล้วนะครับ เอากิ่งที่ใหญ่หน่อยแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะครับ แก่แล้ว เราก็เอามีดเนี่ยครับ นี่เลย เอาไปให้ครึ่งลำนะครับ เอาไปให้ครึ่งลำแล้วก็งัดออกครับ นี่ครับ งัดออกแล้วก็ผ่าขึ้นไปประมาณสองนิ้วครับ ครับ นี่แหละ ประมาณมีดหนึ่งเนี่ยครับ นี่ ประมาณมีดหนึ่งเนี่ยนะครับ นี่ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ คราวนี้เราก็นี่ครับ เอาใช้แค่น้ำเปล่า แล้วก็ขวดใส่ขวดไว้ให้เต็มเลยนะครับ ถ้าเรามีน้ำยาเร่งรากก็เอาน้ำยาเร่งรากหยดลงไปก็ได้ครับ อันนี้พ่อพงไม่ใส่นะครับ น้ำยาเร่งราก พ่อพงไม่ได้เอาออกมาด้วย แล้วก็เอานี่นะครับ ขวดที่มีน้ำเนี่ยสวมเข้าไปเลยครับ นี่ สวมเข้าไปแล้วก็ผูกคันนี้ครับ หาเชือกผูกครับ หาเชือกผูกติดไว้นะครับ ทำง่ายมากครับ ทำง่ายๆเองครับ เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะเลย นี่ครับ นี่ครับ ผูกไว้เลยครับ แค่นี้แหละครับ สองเดือนก็ได้แล้วครับ สองเดือนรากมันก็จะออกมานะครับ เหมือนที่พ่อพงษ์ ถ่ายให้ดูตอนต้นคลิปอะครับ นี่ ผูกไว้เลยครับ ง่ายไหมครับ ง่ายมาก ง่ายนิดเดียวเองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การตอนกิ่งด้วยน้ำครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ